อีกทีนึงก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น ตัวประโยคนี้นะคำนี้มันจะอ่านว่า อิป ไป อิปไป อิปไปที่แปลว่าเต็มอ่ะ อย่างเช่นอิปไปที่แปลว่า full ที่แปลว่าฉันอิ่มแล้วอ่ะ อิปไปเดสอิปไปเดส ประมาณนี้นะคะอันนี้คือมันจะกลายเป็นอย่างนี้ไงเหมือนเงี้ย อิป ไปเงี้ยเหรอเห็นปะเนี่ยเป็นตัวสะกดซึ่งมันไม่มีในนี้ไงเห็นปะ บอใบไม้ไม่มีถูกปะ แม่อะไรภาษาไทยเราเรียกนะแม่กบ นะมันก็จะแสดงว่ามันก็สามารถสร้างแม่กบได้เนอะปะสามารถสร้างแม่กบได้อันนี้คือธรรมชาติของตัวสะกดในภาษาญี่ปุ่นนะจะประมาณนี้เนาะมีแค่นี้ตัวสะกดเขามีแค่นี้นะคะ ต่อไปเสียงสั้นไปแล้วมีอะไรอีกธรรมชาติภาษาญี่ปุ่น สระเยอะไหมทุกคน สระพื้นฐาน น้อย ขอใส่